นี้ก็ได้มาอยู่ที่ 1,626 Satoshi ZEC นะครับ เว็บนี้ก็จ่ายจริงนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมช่อง moneyonline นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับผู้ติดตามใหม่นะครับ ในช่องก็จะมีเว็บเคลมกับเว็บบอทให้เพื่อนๆเลือกทำกันได้เลยนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจเว็บไหนก็เลือกทำกันได้นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนไม่เข้าใจอะไรก็ทักมาถามผมได้นะครับ ผมตอบไปทุกๆคอมเมนต์นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหน สงสัยว่าเว็บนั้นยังถอนได้อยู่หรือเปล่า ก็คอมเมนต์ถามมาในคลิปนั้นได้นะครับ ผมจะตอบให้ทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับ ก็ผมก็ได้ทำเป็น playlist ไว้ให้เพื่อนๆแล้วนะครับ ก็จะมีเป็นอัปเดตการถอนแล้วก็เว็บบอทเว็บขุดแล้วก็เว็บเคลมเลยนะครับ เพื่อนๆสนใจเว็บไหนก็ลองเข้ามาดูใน playlist ได้นะครับ ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปที่ผมจะมาแนะนำวันนี้ ผมก็ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาแนะนำเป็นเว็บขุดเหรียญเว็บนี้เลยนะครับ ก็วิธีการสมัครลิงก์จะอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ วิธีการสมัครเราก็เอาอีเมลของ Faucet Pay เรามาใส่นะครับ พอเสร็จปุ๊บเราก็กดตรงที่คำว่า Go ได้เลยนะครับ พอมาถึงหน้านี้นะครับ หน้าเว็บก็จะมีประมาณนี้นะครับ เป็นเว็บขุดเหรียญนี่นะครับ ZEC หรือว่า Zcash นะครับ นี่นะครับ ก็ จะได้กำลังขุดอยู่ที่ 5 KH ทับ S นะครับ ก็วันหนึ่งเราก็จะทำได้อยู่ประมาณนี้นะครับ 514 ประมาณนี้นะครับ ลองมาดูตรงนี้ได้นะครับ ก็ของผมได้กดขุดไว้อีกชั่วโมงนึงก็จะหมด ก็ต้องเข้ามากดขุดอีกรอบนึงนะครับ ก็ตอนนี้เหรียญที่ขุดได้ทั้งหมดผมก็เก็บกำไรไปรอบนึงแล้วนะครับ ก็เหรียญจะได้อยู่ทั้งหมด ผมปล่อยขุดวัน 24 ชั่วโมง เหรียญที่ได้ไปก็จะอยู่ตามนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูหน้าเว็บกันก่อน หน้าเว็บตรงนี้ก็จะเป็นแดชบอร์ดที่เราอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น PTC อันนี้ก็จะเป็นการฝากนะครับ อันนี้จะเป็นเชิญเพื่อนนะครับ ตรงนี้ เรามาดูตรงการฝากผมก็ไม่แนะนำนะครับ การฝากก็ ฝากขั้นต่ำอยู่ที่ 0.005 ZEC นะครับ การฝากก็เป็น Faucet Pay นะครับ ก็ไม่แนะนำให้ฝากนะครับ แนะนำทำฟรีดีกว่านะครับ ก็มาดูตรงคำว่า withdraw ตรงนี้นะครับ withdraw ตอนนี้เหรียญของผมก็มีอยู่ทั้งหมดที่ 0.00001626 ZEC นะครับ ถอนขั้นต่ำนี่นะครับ minimum withdraw Faucet Pay อยู่ที่ 0.0000 ก็คือขั้นต่ำก็คือ 10 Satoshi ZEC นะครับ ก็ถอนเข้า Faucet Pay สามารถถอนได้ทุกๆวันนะครับ ก็ขุด 1 วันก็ถอนได้แล้วนะครับ อยู่ที่ว่าตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็แต่ละคนนะครับ ก็จะอยู่ได้ไม่เท่ากันนะครับ ตรงนี้ของผมก็เปิดวัน 2 วันก็ได้อยู่ประมาณ 4 ชั่วโมง 10 ชั่วโมงอย่างนี้นะครับ มีเมื่อวานผมลองกดขุดไปได้เป็น 24 ชั่วโมงนะครับ เมื่อวาน ก็เหลืออีกชั่วโมงหนึ่งก็หมด ก็ถ้าเราได้กำลังขุดประมาณ 1 วันอย่างนี้นะครับ ก็จะได้กำลังตรงนี้ จะได้เหรียญตรงนี้เยอะหน่อยนะครับ ก็แล้วแต่เวลาขุดนะครับ ก็ถ้าเวลาหมดนะครับ เราก็มาเลื่อนข้างล่างตรงนี้นะครับ เขาจะมีให้มันจะเขียนว่า stop ให้เรามากด start ตรงนี้นะครับ เขาก็จะให้เราไปทำแบบคล้ายๆแนว short link นะครับ พอเราทำเสร็จปุ๊บ เวลาเขาตรงนี้เขาก็จะมีบอกว่า เราจะได้เวลาขุดเท่าไหร่นะครับ ถ้าเวลาขุดตรงนี้หมดนะครับ ก็เข้ามาทำใหม่นะครับ เข้ามามันก็จะขึ้นคำว่า stop นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นว่า stop ก็มากด start ตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการถอนกันนะครับ วิธีการถอนก็กดมาที่ withdraw นะครับ พอเราเข้ามานี่นะครับ เหรียญที่เราจะได้ทั้งหมดนะครับ ก็ถอนขั้นต่ำคือ 10 Satoshi ZEC นะครับ ก็ไปเอาขอย้ำนะครับว่าถอนเข้า Faucet Pay ได้อย่างเดียวนะครับ ก็ของผมยังไม่ได้มีประวัติการถอนเลยนะครับ ก็มาเข้าว่าขุดขุดขุดไว้นะครับ ก็ได้อยู่ที่ 1,626 Satoshi ZEC นะครับ ก็ถอนเข้า Faucet Pay ได้อย่างเดียว ก็มาที่ Faucet Pay นะครับ ก็เข้ามาที่คำว่า Deposit ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เลื่อนลงไปหานี่นะครับ Zcash นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ Zcash ZEC ตรงนี้เราก็ Copy ลิงก์ตรงนี้ไปนะครับ Copy ไปเลยนะครับ นี่หรือจะกดอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วเราก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ อ๋อ ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับแหมเมื่อกี้คืออันนี้จะเป็นอีเมลของเราก็คืออีเมลของ Faucet Pay นะครับ ก็เพื่อนๆก็ใส่จำนวนที่จะถอนไปเลยนะครับ ต้องขอโทษทีด้วยนะครับ 0.00001626 ก็ลองเช็คตรงนี้นะครับ แล้วก็กด Faucet Pay Withdraw ได้เลยนะครับ โอเค ตอนนี้เหรียญก็หายไปทั้งหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ Faucet Pay นี่นะครับ Pending เราก็มาดูตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะส่งไปแล้วนะครับ นี่นะครับจำนวนเหรียญ อันนี้ก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็น 1,626 ZEC นะครับ ก็ถอนไปวันนี้นะครับ นี่นะครับ ID ก็ไปดูที่ Faucet Pay ว่าเหรียญเข้าหรือเปล่านะครับ ก็มาแล้วเราก็รีหน้า Faucet Pay สักหนึ่งครั้งนะครับ เราก็เลื่อนลงมาข้างล่างนี่นะครับ เหรียญก็เข้ามาแล้วนะครับ นี่เอาผมผิดบรรทัดนะครับ นี่นะครับ เว็บขุดเว็บนี้ก็ได้มาอยู่ที่ 1,626 ซาโตชิ ZEC นะครับ เว็บนี้ก็จ่ายจริงนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ เว็บนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ ถ้าเป็นเว็บขุดก็ประมาณนี้นะครับ ก็เว็บนี้ก็จ่ายปกตินะครับ วันหนึ่งเราก็ถอนได้เลยนะครับ ปล่อยขุดวันต่อวัน ถอนวันต่อวันเลยนะครับ ถ้าเวลาขุดหมดปุ๊บ เนี่ยนะครับ เวลาตรงนี้หมดเราก็มาเปิดตรงนี้ใหม่นะครับ เปิดให้เขาขุดใหม่นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ แล้วก็เปิดพอเปิดเสร็จนะครับเราก็ปล่อยเขาขุดไปหมดแล้วก็มาเปิดหมดแล้วก็มาเปิดแนะนำให้ถอนทุกๆวันนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ว่าเพื่อนๆจะดองไว้หรือเปล่านะครับ ก็ ถ้าดองไว้เราก็ต้องรับความเสี่ยงด้วยถ้าเว็บปิดหนีปุ๊บเราก็ไม่ได้นะครับ ก็ถ้าเป็นไปได้ก็วัน2วันถอนทีก็ได้นะครับ เว็บนี้ก็ไม่มีอะไรมากไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ